โอเค win นะครับ เหลืออีก4 3 2 1 0 เย้ชนะครับได้อีกไม้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Trader Hero นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานของการใช้สัญญาณ 1 นาทีนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่าใช้งานยังไงนะ ผมก็จะมาสอนเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับว่าจะต้องใช้งานยังไงบ้างทีละขั้นตอนนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ สัญญาณ 1 นาทีของเรานะครับ จะเป็นสัญญาณที่มีอยู่ 4 คู่เงินในวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดานะครับ ตอนนี้เราเพิ่มเป็น 6 คู่เงินแล้วนะครับ ณ วันที่ผมอัดอยู่ตอนนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดจะเป็น OTC จะมีอยู่ 4 คู่เงินตามนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในรูปนะครับ ก็จะมี EUR USD นะครับ USD CHF GBP USD แล้วก็ EUR GBP นะครับ แล้วก็จะมีขีดคำว่า OTC อยู่ด้านหลัง ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นตลาดวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งข้อดีของสัญญาณ 1 นาทีตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีให้เทรดในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ก็จะมี 4 คู่เงินแบบนี้ เท่ากับว่าเราสามารถทำกำไรได้ทุกวันเลยนะครับ แม้แต่วันที่เราหยุดนะครับ เพราะว่าที่เราเพิ่มเข้ามาในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ย คือบางคนก็ทำงานกันใช่ไหมครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็อาจจะไม่สะดวกในการที่จะมาเทรดนะครับ ไม่มีเวลาเลย ก็มาหารายได้ในวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ ในวันที่เราหยุดนะ วิธีการใช้สัญญาณนะครับ สัญญาณของเรานะครับ เวลาที่ราคาโอเค และตำแหน่งหน้าเข้าเนี่ยจะมีลูกศรเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ค่าเงิน EUR USD เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีลูกศรชี้ขึ้น เวลาลูกศรชี้ขึ้นของสัญญาณเนี่ยก็จะหมายถึงว่าจะเป็นการคาดเดาแท่งต่อไปนะครับว่าแท่งเทียนจะขึ้นหรือลงนะครับ อย่างอันนี้เป็นลูกศรสีเขียวและชี้ขึ้นอย่างนี้ เปรียบเสมือนกับว่าเขากำลังทำนายว่าแท่งต่อไปจะขึ้นนะครับ โดยที่เราจะเข้าก็ต่อเมื่อเวลาด้านบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหลืออีก 50 วินาที 50 วินาทีในที่นี้หมายถึงว่าตัวแท่งเทียนนี้จะเป็นแท่ง 1 นาทีนะครับ เป็นแท่ง 1 นาที ก็จะใช้เวลาทั้งหมด 1 นาทีในการที่จะเปลี่ยนแท่งใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วแท่งนี้ถ้าเกิดดูจากเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนว่าจะเหลืออีก 50 วินาทีในการที่จะขึ้นแท่งใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรอให้ครบ 50 วินาทีก่อน แล้วเราถึงกดเพื่อที่จะได้ราคาเปิดของแท่งต่อไปเท่านั้นเองครับหลักการ แต่เราจะเข้าให้ได้ราคาเปิดของแท่งต่อไปได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องเข้าก่อนนิดหนึ่งนะครับนิดนึงในที่นี้ประมาณสัก 1 วินาที เพราะว่าเวลาเรากดไปแล้วเนี่ยกว่าคำสั่งมันจะวิ่งไปหาทางโบรกเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับเสี้ยววินาทีก็เถอะประมาณ 1 วินาทีอ่ะถึงจะได้ราคาเปิดของแท่งต่อไป พอดีจากที่เคยทดสอบกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข้าเนี่ยต้องเหลืออีกประมาณ 49 วินาทีนะเราต้องรอ 49 วินาทีก่อน พอเหลือ 0 0 แล้วก็ตรงนี้เป็น 0 1 เมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยกดขึ้นตามไปนะครับ นี่คือวิธีการเข้าของสัญญาณนะครับอันนี้เป็นแท่งที่1นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่วินล่ะสมมุติว่าเราเข้าไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้นะ แท่งนี้นะครับถ้าเราเข้าคู่นี้นะครับ คู่นี้บอกว่าให้กดลงถูกไหมครับ เราเข้าที่ 1 วินาทีสุดท้าย พอแท่งต่อไปจริงๆมันต้องลงถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่ามันย้อนกลับขึ้นไป อย่างนี้ลูกศร2ก็จะเกิดขึ้นนะครับก็ให้เรารอแท่งนี้ให้เหลือ1วินาทีสุดท้ายเราค่อยกดลงเป็นรอบที่2แล้วก็มาลุ้นแท่งนี้เอาครับแต่ปรากฏว่าแท่งนี้ลงเห็นไหมครับก็เท่ากับว่าสัญญาณชุดนี้ win นะครับเนี่ยสัญญาณชุดเนี้ย win นะประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับอันนี้เห็นไหมครับว่าลูกศรเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแล้วให้เรากดขึ้นถูกไหมครับเนี่ยลูกศรสีเขียวแล้วให้เรากดขึ้นแต่ปรากฏว่าแท่งต่อไปเห็นไหมครับว่ามันลงสีแดงเนี่ยมันลงนะครับมันย้อนกลับลงมานะครับลูกศรมันก็เลยเกิดเป็นลูกศรที่2ให้เราทบไม้นะครับพอเราทบไม้ที่1วินาทีสุดท้ายเนี่ยเราก็มาลุ้นแท่งต่อไปแท่งนี้ให้มันขึ้นแต่ปรากฏว่ามันก็ยังลงอยู่ใช่ไหมครับพอลงอยู่อย่างนี้เราก็ต้องทบไม้3ครับลูกศรก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอ1วินาทีสุดท้ายของแท่งนี้แท่งที่3แท่งนี้นะพอเรากดเสร็จปุ๊บเราก็มาลุ้นแท่งต่อไปครับให้ขึ้นแต่ปรากฏว่ายังไงครับอันนี้มันก็ยังลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในกรณีแบบนี้ชุดของสัญญาณนี้จะเกิด loss ครับเราจะเรียกว่า loss เพราะว่าทางระบบของทาง Sixy เนี่ยจะทำการทบแค่3ไม้เท่านั้นนะครับเราจะไม่ทบมากไปกว่านี้เพื่อป้องกันการสูญเสียที่เยอะเกินไปนะครับเราคิดว่าประมาณ3ไม้นี่กำลังเหมาะสมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทบไม้4ไม้5ใครๆก็ทบได้ครับแต่ทบไปแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าไม้1เราได้เปอร์เซ็นต์อยู่เท่านี้พอเราทบทบทบไปเปอร์เซ็นต์มันหักไปแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เผลอๆจะขาดทุนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทบโดยปริมาณที่เยอะมากแต่มันเหมือนกับว่าเอาเงินเยอะมาแลกเงินน้อยก็เลยคิดว่านะครับแนะนำให้ stop loss เลยดีกว่าจบที่3ไม้เพราะฉะนั้นสัญญาณตัวนี้ชุดนี้นะครับก็ถือว่า loss ไปนะชุดนี้3ไม้แล้วก็ยังไม่วินเราก็จะจบแค่นี้นะยอมตัดขาดทุนนะครับแล้วก็ไปเริ่มชุดใหม่ดีกว่าให้บริหารพอร์ตแบบนี้นะครับคร่าวๆก็ราวๆนี้นะครับเรามาลองทดลองใช้สัญญาณจริงเลยดีกว่าว่าเวลาเทรดขั้นตอนของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้นะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราก็อาจจะแบ่งหน้าจอแบบนี้นะอันนี้นะครับเวลาเราใช้งานนะเราก็อาจจะแบ่งหน้าจอเป็นซ้ายกับขวาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ให้สัญญาณอยู่ทางด้านหนึ่งแล้วก็หน้าเทรดอยู่ทางด้านหนึ่งนะครับวิธีการใช้งานเราก็คือเราก็รอดูสัญญาณของด้านซ้ายนะครับว่าสัญญาณจะมาเมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณมาจะมีเสียงดังนะครับแบบนี้ คราวนี้เรารอสัญญาณกันก่อนนะครับว่าสัญญาณจะมาคู่ไหนบ้างนะครับสังเกตว่าอย่างคู่ EU ตอนนี้นะครับก็สัญญาณมาแล้วนะแต่เราเข้าไม่ทันนะครับก็คือเราก็จะปล่อยไปตอนนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นคู่ EU เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมีลูกศร3อันแล้วอย่างที่สอนไปตอนแรกนะครับก็คือมีการทบครั้งที่3แล้วนะครับแล้วก็รอลุ้นให้แท่งนี้ลงปิดลงมาแดงนะครับถ้าปิดลงมาแดงแบบนี้ก็ถือว่าชนะนะต้องรอไปก่อนนะครับรอผล1นาทีตอนนี้เหลืออีก1วินาทีวินไปเรียบร้อยครับสำหรับสัญญาณชุดนี้นะครับเราต้องทบถึง3ไม้ด้วยกันนะคราวนี้เราก็มารอสัญญาณชุดใหม่นะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะโอเคเรามาสอนคร่าวๆกันก่อนแล้วกันครับ เวลาถ้าสมมุติสัญญาณมาอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดเป็นคู่ EU นี้สัญญาณมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนจะมี 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 พอเราเห็นสัญญาณมา ถ้าเกิดเป็นคู่ EU แบบนี้นะครับ ให้เราเลือกที่คู่เงินนะเลือกไปที่ EU นะครับ โดยที่เวลาเราเข้าไปที่เมนูนะจะมีคู่เงินอยู่ 2 แบบนะครับ คือ binary กับ digital นะครับ ซึ่ง binary กับ digital ต่างกันยังไง binary เนี่ยจะให้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่านะครับ ส่วน digital ให้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับ แต่วันนี้เผอิญเป็นวันที่ตลาดปิดนะครับ เลยไม่เห็นค่าเงินนะครับ ส่วน binary เนี่ยเวลาถ้าปิดเสมอจะให้เงินคืนนะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลเวลาปิดเสมอจะโดนหักเงินออก แต่ได้ผลดีก็คือจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับ เลยทำให้คนอาจจะเล่นดิจิตอลมากกว่า นะครับ แล้วพอเราได้ คู่เงินเสร็จแล้วเราเลือกไปที่ EU นะครับว่าเราก็ใส่จำนวนเงินตามที่เราต้องการจะเทรดนะ แล้วเราก็เลือกนะครับเวลา 1 นาทีนะ จากตรงนี้ก็จะเป็นอันแรกนะครับ อย่างตอนนี้เป็นบ่ายโมง27นะครับ เวลาจะเข้าสัญญาณก็บวกไปอีก 1 นาทีนะครับ ก็จะจบที่ 29 เพราะว่าเราต้องรอให้แท่งปัจจุบันจบแท่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันเอาละครับสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วเริ่มสนใจอยากจะใช้สัญญาณ 1 นาทีแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทักแอดมินเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดอยู่ในภายใต้ description ของคลิปนี้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยกัน แล้วเรามาเจอกันทำกำไรพร้อมกันได้เลยนะครับ นอกจากเราจะมีสัญญาณให้ใช้ฟรีแล้ว เรายังมีห้องเทคนิคลับครับ ซึ่งจะเป็นห้องที่มีโค้ชหลายๆคนเลย คอยสอนเทคนิคในการใช้ประกอบการตัดสินใจในการเข้าของสัญญาณในแต่ละครั้งอีกด้วยนะครับ และถ้าหากสมัครโบรก 8x ผ่านลิงก์ในกลุ่มของเรานะครับ ก็จะได้มีเงินทดลอง 10,000 เหรียญ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปเทรดเพื่อทดลองเทคนิคต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนจากกลุ่มของเราไปด้วยนะครับ และยังสามารถเติมเงินเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยครับ แล้วเรามาโกยกำไรด้วยกัน มาเจอกันนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสัญญาณจริงกันดูนะครับ ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับ USD CHF เราเลือกไปที่ USD CHF นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใส่จำนวนเงินนะครับ ที่เราต้องการจะเทรด ต่อมานะครับ เราก็เลือกเวลาที่จะจบนะครับ เวลาที่จบก็จะเป็น 1 นาที ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง28นะครับ เวลาที่จบของสัญญาณก็จะเป็น บวกไปอีก 1 นาทีนะครับ หลังจากที่แท่งปัจจุบันนี้จบนะ ก็จะเป็นบ่ายโมง30นะครับเดี๋ยวเรามากดคู่นี้กันนะครับ รอให้เหลือ 1 วินาทีสุดท้ายเรากดลงนะครับ ตอนนี้ 6 5 4 3 2 1 ไปครับ กดลงกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับว่าสัญญาณจะวินตั้งแต่ไม้ 1 หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่วินเราก็ต้องทบตามระบบทั้งหมด 3 ไม้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ก็จะมีเขียวบ้างแดงบ้างนะ เราต้องดูว่าสุดท้ายเราจะวินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังลงสวยอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาข้างบนปิ่มๆแล้วเนี่ย เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนดันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเหลือ 20 วินะ เราต้องกดดิวใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เงินเป็น 2 เท่านะครับในการทบนะ ก็จะเป็น 1,000 บาทนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เวลา 1 นาทีนะครับ ก็จะจบที่บ่ายโมง31นะครับเราก็สังเกตตรงนี้ว่ายังลบอยู่หรือเปล่า ถ้ายังลบก็เตรียมตัวกด 1 นาทีนะครับ กดครับ คราวนี้ก็รอลุ้นครับสัญญาณที่ไม้ที่2ของเรานะครับว่าจะวินหรือเปล่านะครับ สัญญาณขึ้นขึ้นลงลงนะครับโหตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะลุ้นอยู่ สงสัยต้องมีการทบไม้3นะครับเหลือ20วิเรามาเตรียมตัวก่อนนะครับเรามาทบไม้3นะไม้3จะทบเป็น2เท่าของไม้2นะครับหรือไม่อาจจะเพิ่มอีก1ก็ได้นะครับอันนี้เป็น 2,000 ใช่ไหมอาจจะใส่เป็นสัก 2,500 ก็ได้นะครับ แต่ปรากฏว่ามันยังวินอยู่นะไม่มันยังเขียวอยู่นะเรารอลุ้นนะครับถ้าเกิดว่า1นาทีสุดท้ายแล้วมันยังเขียวอยู่เราก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับ1โอเควินนะครับ ในที่สุดคู่นี้สัญญาณนี้วินนะครับในไม้ที่2เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการเทรดนะเดี๋ยวเรามาเทรดอีกสักคู่เงินดูนะครับเดี๋ยวเราดูกันอันนี้นะครับ EU นะเดี๋ยวเราจะมาลองทบไม้กันดูนะครับสัญญาณบางทีจะเห็นมีหลายคู่เงินแบบนี้นะลูกศรแรกนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับว่ามันบอกให้ลงใช่ไหมมันก็จะเป็นการบอกว่าแท่งนี้ลงนะครับแต่แท่งนี้ก็ยังขึ้นอยู่ พอแท่งนี้ลุ้นแท่งนี้นะครับแท่งนี้ ลงแล้วนะครับพอแท่งนี้ลงแล้วปุ๊บสัญญาณชุดนี้เท่ากับจบนะฮะ แต่พออันนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่1นะครับว่าจะลุ้นแท่งนี้อันนี้เป็นสัญญาณที่2เพื่อจะลุ้นแท่งนี้อันนี้เป็นสัญญาณที่3เพื่อจะลุ้นแท่งต่อไปนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณอีกสักไม้มาแล้วครับมาปุ๊บก็ถึงเวลาเลยนะครับ EG นะ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าถ้าเกิดว่าเราได้ราคาดีเราอาจจะเข้าที่ตำแหน่งที่ราคาดีก็ได้นะครับสังเกตว่าตรงนี้มันย่อลงมานะเราก็อาจจะเข้าเวลานี้ก็ได้นะครับตั้งที่1นาทีผมกดขึ้นเลยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะวินหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันเราเข้าไม่ทันแล้วก็จังหวะมันลงมาหรือว่ามันขึ้นไปให้มันย่อให้เราได้ราคาดีเราสามารถเข้าได้ในระหว่างแท่งได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องราคาเปิดแต่เราต้องสังเกตนะครับว่าจะต้องยังไม่ถึง30วินาทีนะครับถ้าเกิดน้อยกว่า30วินาทีแล้วเราจะไม่สามารถกดและให้มันเป็นบวกแค่1นาทีมันจะกลายเป็นเกือบ2นาทีนะต้องลองสังเกตดูนะครับเราต้องเข้าก่อน30วินาทีที่จะหมดนะครับตอนนี้เหลืออีก4 3 2 1 0เย้ชนะครับได้อีกไม้นะครับโอเคเราทดสอบกันมา2ไม้นะอันนี้ก็เป็นวิธีการเข้านะครับอันนี้ก็คือวินตั้งแต่ไม้1เลยนะครับสัญญาณตัวนี้นะครับโอเคก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับก็เราพอจะทราบแล้วนะครับวิธีการใช้งานของสัญญาณ1นาทีนะครับให้เราเน้นเข้าที่จุดของราคาเปิดของแท่งต่อไปนะแต่เราอาจจะไม่ต้องเข้าราคาเปิดก็ได้ถ้าเราเห็นว่าราคามันดีกว่าแล้วก็รอให้ราคาดีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราต้องเรียนเสริมนะครับสำหรับคนที่เริ่มมาใช้สัญญาณใหม่เนี่ยอาจจะศึกษาพื้นฐานก่อนแล้วเราเดี๋ยวเราพอเราเข้าไปในกลุ่มของสัญญาณ1นาทีแล้วก็จะมีห้องเทคนิคลับเพื่อจะให้เรียนกับโค้ชต่างๆแล้วก็จะมีเทคนิคสอนเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อจะเสริมความรู้เราให้สามารถที่จะสู้กับตลาดได้โดยใช้เทคนิคต่างๆนะแพรวๆเลยนะครับถ้าเราความรู้เราเยอะเราก็สามารถอยู่ตลาดนี้ได้นะครับถ้าเรารู้แค่พื้นฐานบางทีเราอาจจะพลิกแพลงลำบากนะยังไงก็ลองศึกษากันดูนะครับใครสนใจก็ลองดูรายละเอียดใต้คลิปแล้วก็มาเจอกันในกลุ่มได้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ